สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่นี่แตงไทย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 หอมหอมมันหวาน มีใครชอบกินแตงไทยบ้างจริงๆเอาไปทำขนมหวานก็ได้นะทุกคนเอาไปทำหวานนะแต่ก็ขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะทานไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกนิดนึงนะคะอันนี้เราจะตักเอาเมล็ดเขาออกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันอันนี้อันนี้คือที่ที่กินไปแล้วนะคะทุกคน กินไปแล้ว ควานกินไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมให้ทุกคนดูนะ อันเนี้ยทุกคน หอมมากๆทุกคนเอ้ยนี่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  ดูใกล้ๆ คือเขาขึ้นของเขาเองเลยค่ะทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเรา กินแล้วแล้วเราเอาเมล็ดเขาไป ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอาไปหว่านทุกคนเอ้ยอะไรจะหอมขนาดนี้อันนี้ คือแกะเมล็ดออกไปแล้วนะคะทุกคนส่วนหนึ่งนะคะครึ่งครึ่งครึ่งอันแบ่งครึ่งกันนะคะแบ่งครึ่งแล้วไว้แล้วเขาก็ สุกค่ะทุกคนมีความหอมมากๆนะคะเดี๋ยวเราก็ ชิมไปแล้วด้วยนะคะทุกคนมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะคะ หอมมากทุกคนนี่เราจะใช้วิธีการตักแบบนี้เลยนะคะทุกคนไม่ ไม่ได้อ่าทำเป็นชิ้นๆเลยนะคะใช้ช้อนตักกินแบบบ้านๆมากขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคน แตงไทยที่มีความหอม อันนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวนะคะทุกคนในสวนนี่นะคะ มาทานแตงไทยด้วยกันนะจ๊ะทุกคนขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนไว้แล้วเขาก็ สุกค่ะทุกคนมีความหอมมากๆนะคะเดี๋ยวเราก็ ชิมไปแล้วด้วยนะคะทุกคนมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะคะก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะทานไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกนิดนึงนะคะอันนี้เราจะตักเอาเมล็ดเขาออกก่อนนะคือเขาขึ้นของเขาเองเลยค่ะทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเรา กินแล้วแล้วเราเอาเมล็ดเขาไป ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอาไปหว่านทุกคนเอ้ยอะไรจะหอมขนาดนี้อันนี้ คือแกะเมล็ดออกไปแล้วนะคะทุกคนส่วนหนึ่งนะคะครึ่งครึ่งครึ่งอันแบ่งครึ่งกันนะคะแบ่งครึ่งแล้วทุกคนเอ้ยอะไรจะหอมขนาดนี้อันนี้ คือแกะเมล็ดออกไปแล้วนะคะทุกคนส่วนหนึ่งนะคะครึ่งครึ่งครึ่งอันแบ่งครึ่งกันนะคะแบ่งครึ่งแล้วนะคะก็ไปทำขนมหวานก็อร่อยค่ะทุกคนนะ อร่อยมากๆหอมหวาน อร่อย แตงไทย อืม ไว้แล้วเขาก็ สุกค่ะทุกคนมีความหอมมากๆนะคะเดี๋ยวเราก็ ชิมไปแล้วด้วยนะคะทุกคนมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะคะเดี๋ยวไปโยนไว้ตาม ในสวนอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะขึ้นของเขาเองเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ได้มาหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกก็ ขอบอกนะคะทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ แต่หอมมากๆอืม ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคนเอ้ยอะไรจะหอมขนาดนี้อันนี้ คือแกะเมล็ดออกไปแล้วนะคะทุกคนส่วนหนึ่งนะคะครึ่งครึ่งครึ่งอันแบ่งครึ่งกันนะคะแบ่งครึ่งแล้ว อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะอันเนี้ยทุกคน หอมมากๆทุกคนเอ้ยนี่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  ดูใกล้ๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ นี่นี่ แตงไทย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 หอมหอมหวานหวานมาฝากทุกคนนะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้อ่าเอาเมล็ดเขาออกนะทุกคนนี่เลยจ้ะ หอมหอมก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะทานไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกนิดนึงนะคะอันนี้เราจะตักเอาเมล็ดเขาออกก่อนนะคะอันนี้ทุกคน หอมมากๆทุกคนเอ้ยนี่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  ดูใกล้ๆ แตงไทยที่มีความหอม อันนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวนะคะทุกคนในสวนเนี่ยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาฝากทุกคนนะจ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้อ่าเอาเมล็ดเขาออกนะทุกคนนี่เลยจ้ะ หอมหอมแบบนี้เลยนะคะ แตงไทยที่มีความหอม อันนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวแหละค่ะทุกคนในสวนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อันนี้อันนี้คือที่ที่กินไปแล้วนะคะ ทุกคน กินไปแล้ว ควานกินไปแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมให้ทุกคนดูนะไปนะคะ ก็ไปทำขนมหวานก็อร่อยค่ะ ทุกคนนะ อร่อยมากๆ มีใครชอบกินแตงไทยบ้าง จริงๆเอาไปทำขนมหวานก็ได้นะทุกคน เอาไปทำหวานนะใส่กับ แตงไทยที่มีความหอม อันนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวแหละค่ะทุกคนในสวนเนี่ยนะคะ มาทานแตงไทยด้วยกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็ไปทำขนมหวานก็อร่อยค่ะทุกคนนะ อร่อยมากๆ คือเขาขึ้นของเขาเองเลยค่ะทุกคน คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเรา กินแล้วแล้วเราเอาเมล็ดเขาไป ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอาไปหว่านทุกคนเอ้ยอะไรจะหอมขนาดนี้ อันนี้ คือแกะเมล็ดออกไปแล้วนะคะ ทุกคนส่วนหนึ่งนะคะ ครึ่งครึ่งครึ่งอันแบ่งครึ่งกันนะคะ แบ่งครึ่งแล้ว มาทานแตงไทยด้วยกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็ไปทำขนมหวานก็อร่อยค่ะทุกคนนะ อร่อยมากๆอืม อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อันเนี้ยทุกคน หอมมากๆทุกคนเอ้ย นี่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  ดูใกล้ๆ หอมมากทุกคนนี่เราจะใช้วิธีการตักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ ไม่ได้อ่าทำเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักกินแบบบ้านๆก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะทานไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะตักเอาเมล็ดเขาออกก่อนนะคะ หอมมากทุกคนนี่เราจะใช้วิธีการตักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ ไม่ได้อ่าทำเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักกินแบบบ้านๆไว้แล้วเขาก็ สุกค่ะทุกคนมีความหอมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ ชิมไปแล้วด้วยนะคะ ทุกคนมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะคะ ก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทานไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะตักเอาเมล็ดเขาออกก่อนนะคะ หอมมากทุกคนนี่เราจะใช้วิธีการตักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ ไม่ได้อ่าทำเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักกินแบบบ้านๆสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นี่นี่แตงไทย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 หอมหอมมันหวาน มีใครชอบกินแตงไทยบ้าง จริงๆเอาไปทำขนมหวานก็ได้นะทุกคนเอาไปทำหวานนะแต่ก็ขอบอกนะคะ ทุกคนแตงไทยหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวควานเอาเมล็ดเขาออกก่อนจ้ะ หอมมากๆทุกคนไม่เห็นก็ไปเก็บมาแล้วก็เอามาบ่มมาไว้ทุกคน มาบ่มไว้แล้วเขาก็ สุกค่ะทุกคนมีความหอมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมไปแล้วด้วยนะคะ ทุกคนมีความหอมแล้วก็มีความหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ แต่หอมมากๆเดี๋ยวไปโยนไว้ตาม ในสวนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วเขาก็จะขึ้นของเขาเองเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ได้มาหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ อันเนี้ยทุกคน หอมมากๆทุกคนเอ้ยนี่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  ดูใกล้ๆ ก็ เอาเมล็ดเขาออกไปแล้วนะคะ ครึ่งอีกครึ่ง